ครับ สวัสดีครับพบกับอิแตะพาซิ่งครับ วันนี้ก็สิพามา เลาะไร่มันครับ สำหรับมันที่ปลูกไปก็ได้ประ เดือน กว่าแล้วครับ กับใบกำลังแตก ยอดออก สวยเติบหนึ่งอยู่ครับ ก็ถือว่า ผ่าน อย. อยู่ครับนี่ กับผมก็ได้ ทำการฉีดฮอร์โมนไปแล้วรอบหนึ่ง รอบสองยังบ่ทันได้ ทำการฉีดอีกอยู่ครับมันสำหรับมัน <coughs> ปีเนาะ ไอ้มันของผมก็อยู่ติดห้วยครับโซน วังจะเกาะครับ ครับ ศาลเจ้าพ่อ วังจะเกาะ ศาลเจ้าพ่อขุนพรหมวังจะเกาะครับ มีพระหัสดงองค์หนึ่ง ครับ มัน ก็พอเบิ่งพอแยงอยู่ครับมันสำหรับมัน ตัวนี้เป็นแปดหนึ่งครับ แปดหนึ่ง สวยงามตามท้องเรื่องครับ พอเบิ่งพอแยงอยู่ครับ ตัวนี้เป็นโซนบนร่องห้วยแท้ๆครับนี่ ของ ไร่แต่พาซิ่งนี่แหละครับนี่ ใต้นี่ก็ปลูกมันไปคือกันครับนี่ช่วง ใต้ต้นไม้ใหญ่ก็ปลูกไปที่มันว่าง ไป ต้นนั้นก็สิได้ทำการ ย่อ คฤหาสน์หลังน้อยครับ รถของเพื่อนก็มา หาเห็ดครับเห็ดออก มันไผมันมันครับหาเห็ดก็ได้ ครับ ตัวนี้เป็นไม้ไผ่กิมซุงผมครับ กำลังหน้าฝนก็เริ่มแทงหน่อเนี่ยครับ เถียงเก่าก็เหลือแต่องค์ครับ บ่ทันได้เฮ็ดใหม่อยู่ครับ ก็สำหรับปีหน้าครับผู้ใดอยากได้พันธุ์มันแปดหนึ่งครับ จองได้เลยครับนี่ ถือว่าผ่าน ครับสำหรับมันแปดหนึ่ง ครับ หญ้าก็ขึ้นแล้วครับพอสมควร ครับของพิธิศักดิ์ก็ถือว่าผ่านอย.เลยครับนี่ งามอีหลีครับมันพิธิศักดิ์ ครับ มันของผมก็ต้องกำจัดหญ้าครับบัดนี้ ขึ้นมาลักษณะนี้ ได้ฉีดอันนั้นสักหน่อยครับฉีดฮอร์โมนอีกรอบสองรอบก็สิได้กำจัดหญ้าแล้วครับบัดนี้ หญ้ากำลังขึ้น แตกยอดอ่อนครับ ครับมาถึงโซน ข้างล่างแล้วครับ พายางชม ให้มัน ตัวนี้เป็นอีเหลืองครับอีเหลืองหน่อยเขาว่า หรือว่า โอ้ ส่วนนี้เป็นหน้าครับยังบ่ทันได้หว่านข้าวครับนี่ ให้เพิ่นปรับที่ให้ใหม่ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับนี่ แต่หญ้าก็หลายเดี๋ยวได้ ทำการไถอีกครับ ปรับมันผม ก็ถือว่าใช้ได้ครับสำหรับปลามัน ปีนี้ ให้ปลูกมันก็สมราคาที่ลงทุนไปเนาะครับ ให้ราคามันได้อยู่ เกณฑ์สองบาท สามสิบสองบาทสี่สิบก็โอเคนะครับแถว บ้านนอกเราเลยครับบ่จำเป็นต้อง แต่ได้ตามที่เพิ่นว่าสามบาทเนี่ยโอ้ พอได้ยิ้มอยู่ครับราคามันต่อกิโล แต่นี่ที่เวลาเฮ็ดข้าวอีหลีแล้วไปขายได้บ่ฮอดบาทก็มีเด้อครับเอ้ย ยามเพิ่นที่เปิดซื้อก็ได้ ตัวนี้อาจสิฝนตกมาน้ำ น้ำขังครับ ร่องน้ำ ส่วนนี้ก็ปีหน้าอาจสิได้ปรับเปลี่ยนเป็น เป็นหว่านข้าวครับ สิบ่ปลูกมันนะครับ ครับ ตัวนี้เป็น ที่นาครับ จะได้หว่านข้าว ครับก็ ขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามาติดตามชมช่องอิแตะ พาซิ่ง <coughs> ขอบคุณสำหรับการกดกระดิ่งกดกด Subscribe ครับ ขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณหลายๆครับที่ติดตาม ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ